ก็สวัสดีแมวบองปอยกรุ๊ปเนี่ยนะครับ สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ มาเอาฟางช่วยเพนกวินหน่อยนะครับ แล้วก็นายตัวร้ายนะครับ มาช่วยกันเอาฟางให้วัวเพนกวิน แล้วก็ควายที่บ้านด้วยนะครับ อ้าว เรามีวิธีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ <laughs> ให้เสียงโดยนายตัวร้ายนะครับ
ก็มาไต่นักอ่ะ
อ่ะ วะ
ก็น่ะ
กันเนาะ ให้เสียงภาษาไทยโดยนายตัวร้ายนะครับ
<laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร <laughs> แล้วก็จะมาดูวิธีการเก็บฟางแบบใหม่นะ แบบขี้เกียจอ้อยนะ อีสี มากับใคร ก็จะย้อนแสงนิดนึง โอ้ เนี่ยแหละ ก็จะได้มาแบบนี้ ถ่ายคลิปมาพี่ มาเซ็งโต เกินซอกไอ้
โอ้ย อย่างนี้ก็มีด้วยนะ
นี่เราก็จะมาดูเพนกวิน นี่เราก็จะมาดูเพนกวินกันครับ โอ้ ไม่เห็นจะมีเลย ตู้ ตู้
ชั่วโมงละ 500
น้ำปังกระกระตัดโก มาพี่เปิดลองแว่นนะซะตรา
โอ้ ห่างร้อยโมย
โอ้ อ้าว ลาพี่น้องไปสิ
ลาว่าบอก
อ้าว นึกว่าจะลาพี่น้องนะ ไม่ลาพี่น้องนะ
จะต่อยกระใบ
จะต่อยกระใบ เออ ไอ้กระใบ เอ้ย จะต่อยกู้ละเหรอ
โอ้ กูเล็กเนาะ
เออ
เอ้ย เดี๋ยวบ่ต้องไม่แห้งมือดูสิล่ะ
คลิปนี้ไม่มีสาระเลยนะ นายตัวไรนะ
ใช่แล้ว
ก็ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ แต่อันนี้ไม่ได้ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับ
ขี่รถเกี่ยวเอาฟาง
เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้ม ไม่คุ้มการลงทุนเลยนะ
คุ้ม
อ้าว คุ้มนะ
คุ้ม เออ เราเว้ย หน้าป้อมมาชายหาโต๊ะ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็อย่าดราม่านะครับ
ช่างแหวน
ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ